สวัสดีนะคะ อยู่กับเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะ วันนี้เราจะมาแกะพัสดุนะคะ พัสดุจากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ คุณแม่ปิยวดีนะคะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ด้านในนะคะ
โอ้ ตัง
โอ้โห
ตัง
ผ้าห่มสวยๆนะคะนี่ เออลายน่ารักเชียวนะคะ
นะครับผ้าห่มสองอันนะครับ
ผ้าห่มมาแล้วนะคะนี่
ครับผ้าห่มหน้าหนาวครับ
ขอบคุณความห่วงใยนะคะ กับบรรยากาศหนาวๆนะคะท่านส่งผ้าห่มให้
ผ้าห่มอีกนะครับนี่โอ้ผ้าห่ม
โอ้มีแต่ลายน่ารักน่ารักเลย โอ้ อันนี้อันใหญ่นะคะ
อันนี้อันใหญ่นะครับผ้าห่มนะครับ เป็นผ้า อ่ะต้องแกะดูเนาะ นี่นะครับ เป็นของผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะครับขอบคุณก็ขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับที่ส่งมาให้นะครับ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ
ลายน่ารักน่ารัก โอ้ นี่สีสวย
<laughs> นอนยามกลางคืนนอน
<laughs> นี่นะคะ นุ่มๆเลยนะคะผ้าห่ม
ครับ คนละผืนละผืนนะครับ
คนละผืนนะคะ นี่นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่ปิยวดีนะคะ ขอให้ท่านร่ำๆรวยๆนะคะ การงานการเงินก็ขอให้เจริญก้าวหน้านะคะ รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแม่พังกำไรนะคะ สวัสดีนะคะ นี่แม่กำไรอยู่ทางด้านนี้บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ รับแสงแดดยามเช้านะคะ เพิ่มไออุ่นนะคะ ให้กับแม่พังกำไรนะคะ เอ๊คนสวย ทำไมยืนอย่างนั้นล่ะทำไมถึงหูตั้งใส่กัน ทำตาปริบๆอีก ช่วงนี้ก็หนาวแล้วนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แม่ๆนี่นะคะ บรรยากาศนะคะ บ้านแม่กำไร อันนี้ก็ อะไรอ้อนอะไร ฮะ อ้อนอะไรแต่เช้า บรรยากาศยามเช้านะคะ นี่ก็จะรับแสงแดดนะคะ ตอนเช้านะคะ เติมความอบอุ่นนะคะ ไออุ่นแต่เช้าเลยนะคะ แดดส่องผ่านนะคะ ดูนะคะ สภาพ <laughs> สภาพนี้ขาวไปหมดเลยนะคะ แม่กำไร โอ้โห เล่นดินนะคะ ขุดเป็นหลุมเป็นบ่อหมดแล้วนะคะ บางจุดก็เอามูลไปใส่นะคะ ปิดไว้นะคะ เพราะว่าเขาขุดเป็นหลุมเป็นบ่อหมดแล้ว เล่นดินนะคะ ดูสภาพ <laughs> ขาวไปทั้งตัวเลยนะคะ ทำตาปริบๆอะไร จุ๊บกล้องหน่อย จุ๊บกล้องก่อน เออ อ่ะ จุ๊บ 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 อ่ะ จุ๊บ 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 <laughs> อ้วน เอา ถึงไหม เอา <laughs> ทำตาโตๆ บรรยากาศนะคะ ยามเช้า น่ารักน่ารักกับเสียงนกนะคะ ร้องเจี๊ยวจ๊าวเจี๊ยวจ๊าวนะคะ ในบ้านนะคะ แล้วก็ในต้นไม้ นี่นะคะ บางทีก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ แม่ควานก็ไปขนฟางนะคะ ให้กับน้องบัวนะคะ แม่ๆ ช่วงนี้ก็ไปขนฟางให้กับน้องบัวนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ แม่พังกำไรเท่าไหร่นะคะ แต่แม่พังกำไรก็ยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่นะคะเนาะ แม่พังกำไรยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ทำตาอ่อนๆ อะไรติดขอบตา ไม่มีอะไรให้กินค่ะ ไม่ต้องอ้าปาก ดู <laughs> ดูดมดม อ่ะ ดมดม <laughs> อย่าอ้าปากทำไม ดูอ้าปากใหญ่เลย เอ้ย ไปแล้ว หนูไม่มีอะไรให้กินไปแล้ว อ๋อ กล้วยอยู่ทางโน้น รู้อีก กล้วยอยู่ทางนู้น สภาพนะคะนี่ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับแม่พังกำไรด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแม่พังกำไรด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ